สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่โกดังผู้ใหญ่สมัยเจ้งานอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า มิถุนาวันนี้นะคะ นี่เลยค่ะ เป็นไงคะหนุ่มๆนะคะกำลังนี่โชว์เสื้อข้างหลัง เป็นสวัสดิการของทางโกดังนะคะ นี่แจกเสื้อมีทุกสีคอลเลกชันตามเซตนี่ เป็นไง
มันเข้าใจ
ไปโดนไปดูข้างบนเลยค่ะ ไปดูข้างบนเลย
อืม
นี่นี่
นี่สิถ่ายข้างหลังนี่สิ เออ นี่นั่งตั้งหอมตายนะ
สั่งกล้อง เก่งจังเลยสั่งกล้องอ่ะ
ถ่ายหน้าด้วย
เออเก่งจังเลยสั่งกล้องอ่ะ สั่งภาพอีกอ่ะ
เจ๊
นี
เยี่ยม เออ
่
กดไลค์หน่อย
ซื้อหอมลับแลกับคนลับแลนะคะ ศูนย์ หก ห้า ห้า สาม เจ็ด เก้า ห้า ห้า เก้า ค่ะ ไปค่ะ จัดเตรียมไปส่งค่ะ ไปค่ะ
ไป
เออ คิดเลย